สวัสดีครับ รายงานข่าวตรงจากทองหล่อซอย สิบแปด ครับ กับผมเอกสิทธิ์ตอนนี้นะครับสถานการณ์ผู้ประสบเหตุนะครับยังคงอยู่ในลิฟต์นะครับรอทีมช่วยเหลือมาอยู่นะครับตอนนี้ทีมช่วยเหลือกำลังเดินทางมาจากรามอินทรานะครับคาดว่าไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับผู้ประสบเหตุน่าจะออกจากลิฟต์ได้ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
ณขณะนี้นะครับเรามีข่าวดีครับผู้ประสบเหตุได้ออกจากลิฟต์มาแล้วเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ ประสบการณ์การอยู่ในลิฟต์มันมันอึดอัดมันทรมานหรือมันยังไงบ้างครับ
ก็ก็หายใจไม่ออกนะ แล้วก็ตื่นเต้นตกใจครับครั้งแรกในชีวิต
ท่านผู้ชมครับนับนับว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับที่เราสามารถช่วยผู้ประสบเหตุออกมาได้นะครับวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตพาผู้ประสบเหตุเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
ตกใจเลยค่ะ โอ้ เหตุการณ์นี้นะคะ เกิดขึ้นโดยที่ดิฉันเองก็ไม่คาดฝัน เพราะว่าจริงๆเนี่ยลิฟต์ใน บริษัทเราเนี่ยก็ไม่ได้ มีปัญหาพวกนี้ วันนั้นเป็นเหตุการณ์ที่ตื่นเต้นกันมาก แต่ในเวลาเดียวกันพวกเราก็อยู่กันอย่างมีสติ ขำๆด้วยในเวลาเดียวกันก็สงสารน้องคนนี้ที่เดี๋ยวดิฉันจะแนะนำให้รู้จักนะคะ ซึ่งเป็นไม่ใช่ผู้อยู่ในเหตุการณ์ แต่เป็นผู้ที่ติดอยู่ในลิฟต์ แล้วเราก็ พยายามที่จะช่วยเหลือกันออกมานะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดิฉันยังไม่ได้สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะคะ รายการ Timeout ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่ง ก็ขอกราบสวัสดีนะคะ วันนี้ค่ะดิฉันจะสัมภาษณ์น้องที่อายุน้อยอีกแล้ว บางคนอาจจะคิดว่า อ๋อ ไอ้นี่นี่ ประมาณกินเด็กก็เปล่าเนี่ยเรียกมา สามสิบ สามสาม ยี่สิบ สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก อะไรอย่างนี้ แต่ดิฉันมีวัตถุประสงค์นะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องตรงที่อายุ สามสิบ กว่าเนี่ยดิฉันถามน้องต่อก่อนว่า ขอแนะนำนะคะ น้องต่อ ซึ่งจริงๆแล้วเป็น
ครับ
น้องรักนะคะ เป็นคนตลก และก็ มีอะไรในใจที่อยากจะพูด ดิฉันคิดว่าถ้าสมมติว่าเขาสามารถจะพูดความในใจของเขาออกมาเกี่ยวกับ เหตุการณ์ในขณะนี้ของประเทศไทยหรือความเป็นคนไทยของเราอยู่ในสภาวะแบบนี้เนี่ยน่าจะได้อะไรจากต่อเยอะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่ถามก่อนนอกเรื่อง วันนั้นต่อบอกตรงๆกับพี่ได้ไหมว่าต่อตกใจไหมที่ติดอยู่ในลิฟต์
วันที่ติดลิฟต์ ตกใจมากครับ
แต่ทำไมต่อตลกอ่ะ
คือจริงๆแล้วเริ่มต้นเนี่ยแค่อ่าปัญหาเนี่ยมันยังไม่มีอะไร
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมตกตกใจมากที่สุดก็คือลิฟต์มันตกไปครึ่งชั้น แล้วไฟมันปิดหมด
อือหือ
เสียงก็คือดังตึ้ง ตอนนั้น
ได้ยินทุกคน
คือจิตใจผมรู้สึกแบบ คือกลัวทุกอย่างแล้วไปหมดแล้ว
อืม
สิ่งที่คิดได้อย่างเดียวคือสติ
อืม
คือต้องมีสติแล้วพยายามทำยังไง คือลิฟต์ปิดหมด
ค่ะ
อากาศจะมีไหม เพราะว่าตอนนั้นคิดทุกอย่าง
อืม มันมันจะมาเร็วๆมาเยอะๆในเป็นก้อนๆอืม
ไปหมดเลย ใช่ ใช่ครับ ใช่ก็เลย แต่ว่าโชคดีที่ลิฟต์ตกไปแค่ครึ่งชั้น และยังพอมีทางช่องให้ออกได้
ค่ะ อือฮึ
แล้วทีนี้ก็ทุกคนก็มา และรวมถึงคุณไก่ คุณวสันต์ แล้วก็พวกหลานๆ คุณน้องพีม อะไรอย่างงี้ด้วย
ตัวน้อยๆลิฟต์ที่ว่าเนี่ยนะคะเป็นลิฟต์ขนรถนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้ใช้สำหรับขนคน ทีนี้ก่อนหน้าวันที่จะเกิดเรื่องเนี่ยเราได้มีการสัมมนา มีคนมาเช่าพื้นที่สัมมนาที่บริษัทเรา แล้วก็ใช้ลิฟต์เป็นลิฟต์ขนส่ง ซึ่งมันไม่ใช่ลักษณะการใช้งานที่ถูกต้อง อันนี้แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องที่เรามองว่ามันเป็นเรื่องไม่น่าจะใหญ่มาก แต่ฉันกลับคิดว่าทุกอย่างเป็นเรื่องใหญ่มาก เมื่อกี้น้องตอบใช้คำว่าสติ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับใครก็ตามที่มีลักษณะแบบนี้ ไม่เกิดเหตุร้ายที่น้องต่อเป็น เอ่อ เกิดเหตุอะไรกับตัวร่างกายที่จะเจ็บปวดหรือเกิดการ เอ่อ อุบัติเหตุที่ทำให้มีการมีบาดแผลอะไรพวกนี้ แต่ความตกใจเนี่ยเราอย่านึกว่ามันเป็นเรื่องเล็ก แต่ในเวลาเดียวกันเนี่ยความตกใจเป็นเรื่องเล็กที่ถ้าคนฝึกมา เมื่อกี้เขาใช้คำว่าสติ วันนี้ไม่ใช่รายการธรรมะก็จริง แต่ดิฉันอยากจะเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่า ถ้าเรามีโอกาสที่จะฝึกสติ ฝึกไว้นะคะ เพราะว่าการฝึกสติเนี่ยมันทำให้เราอะมีเวลาอีกช่วงหนึ่ง ในการที่ความคิดที่เข้ามาเยอะๆๆๆแล้วในที่สุดเนี่ยมันจะเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะได้สติกลับเรียกสติกลับคืนมาได้ แล้วจะทำให้เขาลดความตกใจ เขาอาจจะแก้ปัญหาไม่ได้เมื่ออยู่ตรงนั้น แต่อย่างน้อยเขาลด tension ลดความอึดอัด ลดความกลัว ลดความ เอ่อ ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นความคิดในทางลบได้ พอเห็นพวกเรามาที่จะช่วยเขาเนี่ย ต่อก็รู้สึกสบายขึ้นใช่ไหมครับ
สบายใจขึ้น ใช่ครับ คือ
ในเวลาเดียวกันเนี่ยปัญหาทุกอย่างเนี่ย ตอนนั้นคิดไหมว่าคืนนี้จะแก้ พี่คิด พี่คิด พี่เลยถามต่อว่าคืนนั้นคิดไหมว่า เฮ้ย แล้วถ้าคืนนี้แก้ปัญหาไม่ได้อะ จะทำยังไง
คิดครับ คิดทุกอย่าง
อืม
คือ ณ ตอนนั้น คือทุกอย่างต้องเป็นสเต็ปทั้งหมดว่า ถ้าเราออกมาไม่ได้ในคืนนั้นเนี่ย อากาศสำคัญสองเนี่ย
อือฮึ
คือเราจะทำยังไงต่อไปจากเนี้ย
อือฮึ
ว่าเกิดตึกปิดหมดแล้ว ไม่มี
อือฮึอือฮึ
เราอยู่คนเดียว ความมืด
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันเข้ามาพร้อมกัน
อืม อืม
ก็หลายท่านก็บอกว่าให้เอาหัวโผล่ออกไปเลย
อือฮึ
ผมก็คิดในใจว่าถ้าไม่มีสติผมอาจจะเอาหัวโผล่ไป
อือฮึ
สุดท้ายก็ติดที่คอ ออกไม่ได้อาจจะหนักกว่าเดิม
<chuckles> ค่ะ
ก็พยายามทำทุกอย่างว่าโอเคใจเย็นๆ พยายามใจเย็นๆ แต่ว่าคนข้างนอกเนี่ยพยายามให้กำลังใจโดยการอาจจะเรื่องตลกบ้าง อาจจะเป็นห่วงแล้วก็บางทีนึกว่าผมแกล้ง
เพราะผมเป็นคนตลกไงอ่ะทุกคนก็นึกว่าต่อแกล้ง
ครับ ใช่ แต่ณตอนนั้นนี่คือผมไม่ได้แกล้งแล้ว
อืม
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างคือ ผมคิดอะไรไม่ออก เหงื่อออก แล้วก็
อืมอืม
มีความกังวลและกลัว
อืม
อยู่ในทั้งนั้นเลย
แต่ก็ก็พี่ก็อยากจะบอกต่อว่าถ้าสิ่งที่คิดว่าเดี๋ยวจะต้องอยู่คนเดียวเนี่ยพวกเราไม่ทิ้งหรอก
ครับ
ถ้าคืนวันนั้นมันเป็นอย่างนั้นจริงๆพวกเราทุกคนก็จะอยู่
ครับ
อย่างน้อยก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่ไหวก็อาจจะขอไปนอนแต่เด็กๆรับรองพวกเราฝึกกันมาว่าเราจะอยู่ด้วยกันนะเรารักกันแล้วเราก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะครับซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้ต่อไอ้เรื่องความไม่ทิ้งกันเนี่ยพี่ก็ไม่ได้จะพูดในแง่ว่าโอ้ยพี่ฝึกหนูมาดีฝึกน้องๆมาดีจังเลยให้มีตัวนี้ทุกคนมีความเมตตากรุณาต่อกันคือคำพูดสวยหรูพวกนี้นะเดี๋ยวเราจะค่อยๆคืบคลานเข้าไปว่ามันมีประโยชน์ไหมสำหรับสังคม
ครับ ครับ
ในช่วงนี้นะคะซึ่งในตอนนี้เอ่ออยากจะแค่เกริ่นว่าในความเป็นจริงอะมนุษย์ทุกคนน่ะถ้าเราฝึกหลักคุณธรรมอะไว้ในใจเราอะเรามีความคิดที่จะช่วยเหลือคนอื่นเห็นใจคนอื่นเนี่ยซึ่งฝรั่งเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้หลักนี้ที่พี่สอนเสมอว่ายูต้องมี empathy นะ
ครับ
ยูต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะบางคนบอกรายการ Timeout มันเบาเกินไปแต่พี่บอกว่าเฮ้ยพี่ไม่เห็นว่าเบานะเพราะว่าพี่ว่าพี่ให้ความเป็นคนหรือดึงความเป็นคนของต่อออกมานำเสนอกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเพื่อให้เห็นว่ามนุษย์จริงๆอ่ะเขาอยู่กันยังไงถ้าเราอยู่กันด้วยคุณธรรมเนี่ยบ้านเมืองเองก็มาจากหลักคุณธรรมเราถึงได้มีความเขาเรียกว่าเป็นสิ่งซึ่งสร้างประเทศชาติบ้านเมืองขึ้นมาว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ไงชาติศาสนาในที่นี้เนี่ยชาติจะเป็นยังไงแล้วแต่คำนิยามของแต่ละคนที่จะนิยามเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแต่ศาสนาเนี่ยเขาดึงในส่วนที่มันเป็นเรื่องของการที่จะทำให้สังคมมันอยู่ได้ข้อที่ดีมากก็คือข้อของคุณธรรม
ครับ
นี่คุณธรรมอ่ะมันคำคำกลางๆเป็นคำทั่วไปถ้าพี่ถามต่อต่อก็จะพูดยาวเลยเท่าที่คิดออกมาได้ไม่ต้องไปสนใจมันแต่สนใจว่าเราไม่ได้ทำร้ายคนอื่นเราไม่ได้ทำร้ายตัวเองและในเวลาเดียวกันคนอื่นเขาก็อยู่กับเราแล้วเขาก็จะไม่ทิ้งเราแค่นี้ก็แสดงว่าต่อเข้าใจแล้วคำว่าคุณธรรมอ่ะมันมี
ครับ
อยู่ในสังคมไทยที่พี่จะเข้านิดหน่อยก่อนที่จะจบ episode นี้นะคะเราคุยกันค้างไว้นิดหนึ่งก็ได้ว่าต่อมองว่าตอนนี้สังคมในฐานะที่หนูอายุแค่นี้เองอ่ะสามสิบสามเนี่ยสังคมไทยเนี่ยตอนที่น้องต่อเป็นเล็กๆอ่ะกับตอนนี้มันต่างกันมากไหมในแง่คุณธรรม
โอ้ ผมขออนุญาตใช้คำว่า ผมว่าต่างกันโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่วันที่ผมเกิด
อืม อือฮึ
จนวันนี้เนี่ย
อือฮึ
ผมว่าทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งคุณธรรมหรือเอ่อสิ่งที่เคยปฏิบัติต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเองทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างผมว่า
อืม อืม
ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยครับ
พี่เห็นด้วยนะพี่เห็นด้วยแล้วเคยวิเคราะห์ไหมในฐานะที่หนูอายุเท่านั้นพี่เป็นผู้ใหญ่อะมันก็ต้องวิเคราะห์อยู่แล้วคนเป็นผู้ใหญ่อะมันเห็นโลกมานานอะมันก็ต้องวิเคราะห์อยู่แล้วไม่เป็นเรื่องผิดปกติแต่สำหรับต่อเนี่ยต่อเคยนั่งวิเคราะห์ไหมว่า เคยมองรอบตัวแล้วรู้สึกอยากรู้อะว่าคนอายุเท่าเนี้ย มองไหมว่าเอ๊ะมันมาจากไหนอะ มันเหมือนดิ่งลงเหวลงทุกวันอะเคยมองไหมว่ามันมาจากไหน
ครับ เคยมองแล้วก็มามาคิดทบทวนแล้วก็สอบถามจากพวกเพื่อนๆคนรอบข้างว่าทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เราเราเกิดมาเนี่ย
อืม อืม
จนถึงวันเนี้ย คิดว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง
อืม
แล้วเปลี่ยนไปในทางไหน
อืม
ทุกคนก็พูดส่วนมาก
อืม
ก็จะบอกว่าเปลี่ยนไปในทางที่ค่อนข้างที่จะแย่ลง
แย่ลง
สังคมเราทุกวันนี้ผมว่าน่ากลัวขึ้น
อืม
การใช้ชีวิตทุกอย่างผมว่า เราประมาทไม่ได้แล้วความมีน้ำใจ
อืม
ต่อเพื่อนมนุษย์
อืม
ด้วยกันเองเนี่ย ผมว่ามันหายไปเกือบหมดแล้วแทบจะไม่เจอกันเลยนึกออกไหมครับต้องมีผลประโยชน์ หยิบยื่นเข้ามาแลกเปลี่ยนใช่ครับ
แลกเปลี่ยน อืมอืม
ก็เลยมันก็เปลี่ยนไปหมดครับ
พี่พี่เห็นด้วยตรงที่บอกว่าเอ่อจริงๆมนุษย์เนี่ยใช้อ่าทุกอย่างเนี่ยจะต้อง เหมือนกับการแลกเปลี่ยนนะคะซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย สังคมโลกอะนะมันเกิดขึ้นมาเนี่ย คนเรามันก็ใช้วิธีการแลกเปลี่ยนนี่แหละยื่นหมูยื่นแมว เอ่อในสมัยโบราณเขาก็อ่ะสมมติสมมุติขึ้นมาว่ามีผ้าไหมก็ไปแลกกับอืม สมมติว่า
อาหารไข่ไก่อะไรเงี้ย
อาหารไข่ไก่อะไรเงี้ยก็แลกกันก็เกิดคำว่าพ่อค้าขึ้น
ครับ
ในสมัยโบราณหรือสมัยพระพุทธองค์ละกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่พี่อ้างได้ก็จะมีการลักษณะของอ่าการเขาเรียก caste system ก็คือชนชั้นชนชั้นในที่นี้ก็เปลี่ยนไม่ได้คนที่เป็นวรรณะ อ่าพราหมณ์ก็สูงที่สุดต่อมาก็วรรณะกษัตริย์ต่อมาก็วรรณะพ่อค้าแล้วก็ต่อมาก็เป็นวรรณะเตี้ยลงไปเลยแล้วก็มันก็ค่อนข้างโหดร้ายในแง่ของ การเป็นศาสนาไม่ใช่ศาสนาพุทธนะคะ
ครับ
การเป็นศาสนาในยุคนั้นว่ามาแบ่งคนซะเป็นชนชั้นแล้วอยู่ไม่สามารถเปลี่ยน วิถีชีวิตได้เลยเกิดมาเป็นพราหมณ์ก็ต้องเป็นพราหมณ์ผู้สูงศักดิ์ผู้ทรงคุณวุฒิผู้ทรงความรู้เป็นกษัตริย์ก็ต้องเป็นนักรบเป็นผู้ปกครองอย่างเงี้ยเป็นพ่อค้าก็จะเป็นเตี้ยลงมาก็คือการแลกเปลี่ยนที่ต่อพูดทีนี้ตรงนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านก็มาลบวรรณะต่างๆนี่ทิ้งว่ามนุษย์เรามีศักยภาพที่เท่ากันหมดทีนี้ไอ้ตรงเนี้ยที่ที่พี่อยากจะ ทิ้งค้างไว้นะคะว่า ศักยภาพที่เท่ากันหมด พี่เชื่อว่าต่อมองไม่เห็นแล้วล่ะตอนนี้เทปนี้พี่พูดเยอะหน่อยแต่เทปหน้าๆจะให้ต่อพูดเยอะหน่อยว่าศักยภาพที่ว่านี้ที่มันลดลงไป คือคุณธรรมลดเนี่ยหมายความว่าศักยภาพของคนก็ลดลงไปด้วยค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะ episode นี้ดิฉันจะทิ้งท้ายไว้เท่านี้เดี๋ยวเรามาต่อ episode หน้านะคะเรามาคุยลงลึกว่า ศักยภาพคุณธรรมทั้งหลายเนี่ยมันเกี่ยวเนื่องกันยังไง กับน้องที่อายุแค่ สามสิบสาม ปีนะคะ วันนี้เรากับน้องต่อดิฉันกับน้องต่อต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกัน episode ต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ